สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ข่าวใหญ่วงการฟุตบอลไทยบิ๊กเนผนึกกำลังสมาคมสร้างทีมชาติไทยยุคใหม่ เนวินชิดชอบนะครับบอกแฟนบอลเตรียมฟังข่าวใหญ่ในเร็วๆนี้เพราะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะร่วมกับทางสมาคมฟุตบอลเพื่อสร้างทีมชาติไทยยุคใหม่เป้าหมายสู้ทุกชาติในเอเชีย ก่อนหน้านี้นะครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยออกออกแถลงการขอให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการพัฒนาทีมชาติไทยโดยเปิดโอกาสให้ทุกคนและเรียนเชิญสโมสรสมาชิกนำเสนอแผนงานให้กับทางสมาคมฝ่ายผ่านฝ่ายเทคนิคทีมชาติเพื่อพัฒนาทีมชาติไทยอย่างจริงจังแฟนบอลค่อนข้างตอบรับนโยบายหรือแนวทางนี้เป็นอย่างดี โดยเสนอให้บุคลากรต่างๆมีความรู้ความสามารถเข้าไปเสนอแผนงานให้กับทางสมาคมอาทิเช่นปิยพงษ์ผิวอ่อนอดีตกองหน้าทีมชาติไทยที่เคยบอกว่าพร้อมเข้าไปช่วยเหลือล่าสุดนะครับเนวินชิดชอบท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาเปิดเผยผ่านเพจลุงเนวินว่าเขาจะเข้าไปร่วมมือกับทางสมาคมในการพัฒนาทีมชาติไทยเร็วๆนี้บุรีรัมย์จะมีข่าวดีข่าวใหญ่นะครับมาแถลงให้กับแฟนๆได้ทราบถึงความร่วมมือกับบุรีรัมย์และกับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเพื่อพัฒนาทีมชาติไทยเป็นอย่างระบบระเบียบวินัยโดยทุกภาคส่วนภาคกำลังและความพร้อมของเราสนับสนุนและร่วมกันสร้างทีมชาติไทยยุคใหม่ขึ้นมาโดยมีเป้าหมายที่จะทำให้ทีมชาติไทยสู้ได้ทุกชาติในเอเชียและสร้างความสุขให้แก่แฟนฟุตบอลชาวไทยทุกคนคนในวงการฟุตบอลอยากเห็นทีมชาติไทยประสบความสำเร็จแต่เราต้องคิดถึงการพัฒนาทีมชาติอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบจึงต้องให้ความสำคัญในการพัฒนาลีกอาชีพซึ่งเป็นการพัฒนาฟุตบอลที่จะส่งผลต่อทีมชาติไทยให้เข้มแข็งได้ในอนาคต ทริสตองโดซออดลุย AFFCup กับทีมชาติไทยทริสตองโดนะครับไปขวาจำบุกทีมชาติไทยสอบพลาดลุยศึกฟุตบอล AFFCup สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นปลายปีนี้เสร็จแล้วเมื่อมีกระแสข่าวลืออย่างหนักนะครับว่าสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดที่เป็นต้นสังกัดของเจ้าตัวอาจจะไม่ปล่อยตัวให้สู่ทีมชาติไทยชุดลุยศึก AFFCup ครั้งนี้ ข่าวลือที่ออกมานั้นนะครับสี่นักเตะที่ทัพแข้งเทพจะไม่ปล่อยตัวประกอบไปด้วยธิติธรพ่วงจันทร์ปกเกล้าอนันต์มานูเอลทัมเบียและทริสตองโดเนื่องจากการแข่งขันดังกล่าวไม่ได้อยู่ในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ซึ่งทางสโมสรต้นสังกัดมีสิทธิ์ที่จะไม่ปล่อยตัวผู้เล่นเข้าสู่ทีมชาติ เวียดนามเปิดตัวชุดแข่งขันใหม่แบรนด์ไทยล่าแชมป์ AFFCup ชุดแข่งใหม่ทีมชาติเวียดนาม สองพันยี่สิบสาม แบรนด์กีฬาชื่อดังของไทยนะครับก็คือ Grand Sport ผู้ผลิตอุปกรณ์กีฬาชื่อดังจากเมืองไทยจับมือกับทางสมาคมฟุตบอลเวียดนามเปิดตัวชุดแข่งขันใหม่ของทัพ Golden Warrior ในปี สองพันยี่สิบสาม โดยจะเริ่มต้นใช้งานในการแข่งขัน AFFCup สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นไปเสื้อทีมชาติเวียดนามตัวใหม่นี้นะครับจะทำจากวัสดุรีไซเคิลเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมคาดการณ์ว่าขวดพลาสติกมากกว่า สามแสน ขวดจะถูกแยกและรีไซเคิลเพื่อผลิตชุดแข่งขันในปี สองพันยี่สิบสาม ชุดใหม่นี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้ระบายอากาศได้ดีและคล่องตัว ทำให้ผู้เล่นรู้สึกสบายเมื่อเคลื่อนไหวโดยใช้เทคโนโลยีการทอที่ลดความหนาแน่นของเส้นใยในบริเวณความร้อนและเหงื่อจับตัวอยู่ที่ร่างกายเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพของผู้เล่นน้ำหนักเฉลี่ยของเสื้อรุ่นนี้จะเบากว่ารุ่นก่อนหน้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และระบายอากาศได้ดีกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไอเดียการออกแบบต้องการแสดงถึงเจตจำนงอันแข็งแกร่งความเป็นปึกแผ่นของประเทศนักเตะและแฟนบอลนับล้านของทีมชาติเวียดนามจึงนำดาวทองมาประดับบนเสื้อตัวนี้ภาพลักษณ์ของการแพร่กระจายคือภาพของแฟนนับล้านที่ร่วมเชียร์กับทีมชาติอย่างภาคภูมิใจนะฮะโอ้โหเสื้อสวยไม่หยอกเลยครับ คอนซาเตรียมแถลงการไม่ปล่อยสุภโชคลุยอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสองฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรครับต้นสกัดของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติเตรียมออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการเร็วนี้อาจจะไม่ปล่อยตัวในแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีมาร่วมทีมชาติไทยในศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง อย่างแน่นอนแล้วเพราะช่วงเวลาดังกล่าวไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์เจ้าเช็คนะครับเพิ่งจะรดประกาศสัญญาถาวรจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาอยู่กับคอนซาคอนเซซัปโปโรเป็นระยะเวลา ห้า ปีนับตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาทำให้เจ้าตัวกลายเป็นผู้เล่นทัพนกฮูกเมืองเหนือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งทางสโมสรนะครับสามารถปฏิเสธการปล่อยตัวนักเตะมาแข่งขันที่ไม่ใช่ฟีฟ่าปฏิทินเดย์ได้โดยอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง จะแข่งขันกันระหว่างวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ถึงวันที่ สิบหก มกราคมนี้ทั้งนี้นะครับมีการเพิ่มเติมอีกว่าในช่วงเดือนมกราคมในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางสโมสรกำลังอยู่ในช่วงปรีซีซั่นเจลีกฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบสาม อีกด้วยทำให้เจ้าเช็คที่กำลังปรับตัวได้ดีขึ้นเรื่อยๆนับตั้งแต่มาแข่งเกมอุ่นเครื่องที่ประเทศไทยเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วจะต้องอยู่ฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมต่อไปตามคำสั่งของมิซามิไฮโลเปโตวิชกุนซือของทีมนั่นเองนะฮะ ได้สนามแล้วอินโดนีเซียนะครับใช้รังเย้าจุ สามหมื่น คนดวลช้างศึก สังเวียนแข้งอินโด ทีมชาติอินโดนีเซียนะครับรองแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครั้งที่ผ่านมาที่จัดสลักอยู่ร่วมกลุ่ม เอ กับทีมชาติไทยแชมป์เก่าฟิลิปปินส์กัมพูชาและบรูไนในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง ที่จะทำการแข่งขันในระหว่างวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมถึงวันที่ สิบหก มกราคมในปี สอง พันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก่อนหน้านี้อินโดนีเซียถูกปฏิเสธไม่ให้ใช้สังเวียนการแข่งขันกิโลลาบุงกานาหรือเสนายัน สนามที่มีความจุเกือบ แปดหมื่น ที่นั่ง เนื่องจากอยู่ในช่วงของการปรับปรุง ล่าสุดนะครับทางสมาพันธ์ฟุตบอลอินโดนีเซียหรือ พี เอส เอส ไอ ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่าทีมชาติอินโดนีเซียจะใช้สนามเพรติออตที่ตั้งอยู่ในฝั่งชวาตะวันตกเป็นรังเหย้าของทีมชาติอินโดนีเซียในรอบแรกของการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง โดยสนามแห่งนี้มีความจุทั้งหมด สามหมื่น ที่นั่ง ซึ่งสนามแห่งนี้เคยเป็นเจ้าภาพ สิบเก้า ปีชิงแชมป์อาเซียนนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา อีกทั้งยังเคยจัดงานการแข่งขัน ยู สิบเก้า ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด และเอเชียนเกม สองพันสิบแปด ที่อินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันนะครับ โดยสำหรับโปรแกรมการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง รอบแรกทีมชาติอินโดนีเซียประกอบไปด้วยวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมพบกับกัมพูชาเล่นในบ้าน วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมพบกับบรูไนออฟฟิเยียน วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมเจอศึกใหญ่นะฮะซุปเปอร์บิ๊กแมตช์พบกับไทยเล่นที่บ้านนะครับ และวันที่ สอง มกราคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบกับทีมชาติฟิลิปปินส์โดยจะออกไปเยือน นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ สิบเก้า พฤศจิกายน
One, two, three, four.